พี่น้องเอ๋ยให้เจ้าสุขีมั่นพันปีอย่าได้ลาย แม่นเจ้าค้าแม่นเจ้าขายก็ขอให้ลูกลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาดเด้อพี่น้องเด้อเงินบาทแบ่งให้ห้องเขาเจ้าสุคน สุขสบายมันเสมอมันคือไม่พี่น้องนะครับความเจ็บใจให้ได้ความไข่อย่าได้มี อากาศสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาลอตลาดกุดจับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามมาพี่น้องเข้ามาลุยตลาดกุดจับน้ำกันมื้อนี้ว่าสิมีหยังขายนะครับท่านผู้ชมครับ พริกถุงละแล้วพริกเจ้านะครับเนี่ย ถุงละสิบบาทพี่น้องก็เปิดผลทางการเกษตรซุมื้อเนี่ยจะถือเป็นตะไนนะครับ
ปลูกเองปลูกเองทำเอง
อ่า ครับปลูกเองทำเอง อ๋อบ้านที่ไสครับ
ผัดเท่าค่ะ
มาได้ก่อน
บ้านนั้นเท่าค่ะ
ไปทางไหน
ออกทางกันยา
อ๋อ ไปทางกันยาไปทางเป็นล็อกข้องไงบ่ อ๋อครับ
ไปละนุนใหญ่พุ่นละ
อืมครับ
ตรงไปโลด
ครับ เป็นไหนขายดีขายดีปะ
จ้าเขาได้ขาย
พ่อได้ขายอยู่เนาะ
กับข้าวหลายๆอย่าง
กับเขาวนะครับเนี่ยกับเขาวสำเร็จรูปนะครับคุณย่าเรามาขายนะครับ มีแกงต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลาบหมูลาบหยังก็มีนะครับ
ต้มหมู
อ่าตลาดกุดจับท่านผู้ชมนะครับในลงชแนลเก้าแปดผ่านมาพอดีพี่น้องนะครับภาพพี่น้องแวะชมตลาดกุดจับนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาดอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ ผลทางการเกษตรนะครับพืชผลนะครับ จากบ้านเฮาเก็บมานะครับผักบุ้งนี่ ผักบุ้งขาวมัดเท่าไหร่ครับ มัดละสิบบาทพี่น้องมัดปักใหญ่สำทุบเขานี่ ฝากไปถึงผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เด้อพี่น้องมาเหมาเลยตลาดกุดจับนะครับจำถือซะ นะครับ อันนี้บักเขือพ่วง บักแข้ง บักหอมเจ้าเท่าไรย่าย สิบบาทคือกันพี่น้อง โอ้มันถือนะครับพืชผลทางการเกษตรพี่น้องเอ้ยนะครับถือคักถือแง่ท่าสุมือนี่ปลาสมนะท่านผู้ชมนะครับปลาสมนะครับขายจะได้ครับปลาสมเนี่ย
ร้อยเก้าจ้า
โลละร้อยเก้าพี่น้องนะครับ นี่ได้เป็นถุงเนี่ยได้ครับเนี่ย
ถุงละเก้าจ้า
ถุงละเก้าบาทพี่น้องปลาสมสมปลา นะครับ
ปลาแซ่บ
โอ้ปลาแสบปลานัวพี่น้องให้กับปลาสมนะครับ ปลาสม เขาเกินเจ้าขายจะไหนครับเนี่ย
อัน ขายถุงละเศร้าค่ะ
ถุงละเก้าบาทพี่น้องเขาเกินเขาโพดมันเขาหลายโพดเลยเอิ้นว่าเขาเกินครับ <laughs> ปลาทูพี่น้องนะครับ ตลาดขาไปก็คือปลาทูเด้อท่านผู้ชมนะครับ โอ้เปิดผลทางการเกษตรถึงนะครับ ถึกถึกแล้วนะครับพืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับถึกมากเลยนะครับ นะครับที่ตลาดกุดจับนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมลงชแนลเก้าแปดภาคีพี่น้องนะครับมาแวะมาชมตลาดกุดจับนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาช่วงเช้าๆนะครับ แดดกำลังสิไล่ไหมค่ะ นะครับช่วงเช้าๆช่วงเช้าๆนะท่านผู้ชมนะครับ ถือถือพืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับถือมากเลยนะครับ ได้เขาเกินถุงเท่าไหร่เขาเกิน
เอาเกินเก้าบาทสามถุงห้าสิบ
เขาเกินเศร้าบาทสามถุงห้าสิบขาดไปได้ก็คือปลาทูนาหักข้องำพี่น้อง
แม่
ตลาดขาดพอได้คันขาดคือบ่แม่นตลาดเลย
หนางอข้อหักนี่ละ
นะครับ ก็คือปลาทูนะครับตลาดกุดจับนะครับ damrong Chanal เก้าแปดพาพี่พ่อน้องนะครับ
จ้าหนางอข้อหักมาโลด
อ่ามาเที่ยวตลาดนะครับท่านผู้ชมมาตลาดกุดจับนะท่านผู้ชมครับ
หน้างอข้อหัก
ผักกระแยงพี่น้องงามงามนะครับ
เออนั่นเลยคนสวยเลย
นะครับ งาม
เออ
ผักกระแยงนะครับ
ก็บอกเล่าได้
ผักกระแยงงามพี่น้อง
ก็น่ามาจะบอกเงินของเราเดี๋ยวไม่ไม่
เอาเห็ดกระย่างไม่กินนะพี่น้องในตลาดกุดจับ
อันนี้ข้าวโพดไรเบอรี่นะคะ
เห็ดก็มีเห็ดก็มี เอาข้าวโพดนี่ก็ดำดีแกดำดีแท้
ของไรเบอรี่ค่ะ
อ๋อ ครับ ไล่บรีพี่น้อง ข้าวโพดไล่บรีนะครับ ไปได้กินพี่น้อง นี่ปลาเกลือนพี่น้องปลาเกลือนนะครับมาจากเขื่อนสดๆเลยนะครับ มาจากเขื่อนทางไหนเนาะครับ
เขื่อนลำปาวก็มีเขื่อนห้วยหลวงบ้าน
เขื่อนห้วยหลวงบ้านเฮาก็มีเขื่อนน้ำเปล่าก็มีพี่น้องนะครับ ปลาปลานะครับ
ปลาไหลก็มีตัวบักใหญ่
โอ้ตัวบักไงก็มีพี่น้องให้ปลา
พอหน้า
อืมไอ้ซุ่มเจ้าเฮ็ดเป็นถุงมันเจ้าขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยพี่น้องปลาปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
ก็มีจ้า
โอ้ปลาเสี่ยมปลานางพี่น้อง ปลาเสี่ยมปลานางนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ในกระตาเราพี่ก็มีพี่น้องเลย
พอหน้า หลายใช่
ครับมันมีหลายไส้หลายขนาด อาพืชผลทางการเกษตรพี่น้องกับผู้ขายมั้งครับว่าแม่นว่าสิมาขายผักนะครับพวกนี้เด็ดครับนะ อ่าครับ โอ้ยจะเป็นแดนเซอร์ว่ะ เออคือไปยังทันคืออย่าดอกครับขายผักบ่คือเราขอยว่าเจ้า นะครับพืชผลทางการเกษตรพี่น้องนักสตึกเลยนะครับมัดตั้งไหนขายจังไหนครับ
กำละสิบบาทครับผม
กำละสิบบาทนะครับ เอากำละสิบบาทนะพ่อค้าหน้าตาล่อรอพี่น้องตลาดกุดจับเมื่อเดือนบ้องชแนลกาแปดผ้าพีพ่อน้องนะครับ ผ่านมาพอดีนะครับแวะตลาดกุดจับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ปูมาพี่น้องขี้บ่ได้แต่ว่าแต่ว่าย่ำได้กินได้ <laughs> ปูมา โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องเจ้าขายตัวไหนครับเนี่ย
ตัวละยี่สิบห้าจ้า
ตัวละยี่สิบห้าบาทพี่น้องตัวละเศร้าห้าบาทนะครับ
จ้าบ่แพงหรอกจ้า
ปูมาบ่แพงครับคันแพงคนมาขายดอกพี่น้อง
แม่นจ้าแม่น
อ่า
เอาเอาไปให้หยัง
อ่าปูมาปูมาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับตลาดกุดจับพี่น้องนะครับด้านข้างในตลาดเพิ่นนะครับ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับพี่น้องนะครับพืชผลทางการเกษตรมันถือนะครับ ถือมากเลยนะครับ ครับ แต่เมื่อนี้ดำรงชาแนลก็แปดพันมากนะครับภาพพีพระน้องนะครับแวะชมตลาดกุดจับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับแวะชมตลาดกุดจับ นะครับ ง่ายนะครับตลาดง่ายๆนะครับพี่น้องนะครับ ตลาดเทศบาลกุดจับ นะครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับบ่มีแต่ด้านนอกนะครับพี่น้องตัวผู้ก็มีมัดเท่าใดนี่ มัดละสิบบาทพี่น้อง อ่าผักนอกก็มี ผักนอกก็มัดสิบบาทกันบ่ เอาสิบบาทสิบบาทพี่น้องมีสิบบาทห้าบาทเข้าตลาดได้เด้อท่านผู้ชมนะครับ ซุมื้อนี้พืชผลทางการเกษตรถูกมากเลยนะครับ ครับเพราะว่าอยู่ตลาดใดนะครับถูกนะครับ ขนมจีนนิ่มๆนะครับนิ่มๆนุ่มๆนะครับเหนียวๆแล้วว่า อาแต่ราคาบ่เหนียวหรอก อ่าแล้วบ่เหนียว มาแล้วนะครับ ตลาดกุดจับนะครับ โอ้ขนมจีนเคียงเท่าไหร่นี่
สามสิบหกสิบเก้าสิบค่ะ
สามสิบหกสิบเก้าสิบพี่น้องนะครับ ซื้อขนมจีนแถมเข่งพร้อมนั่นนะครับแถมพร้อมแถมถุงหิ้วพร้อม บ่แถมแต่แม่ค้าขี้ข้านเอาไปเลี้ยง <laughs> แตงโลเท่าไหร่แตงครับนี่
โลละเศร้า
แตงโลละเก้าบาทพี่น้องเอ้ย พืชผลทางการเกษตรซุมื้อนี้ถือถือกันท่านผู้ชมนะครับ นะครับเพราะว่าสิเป็นตลาดใดนะครับถือนะครับถือมากเลยนะครับห้าบาทสิบบาทไม่เงินห้าบาทก็ตลาดได้ได้พี่น้องนะครับทุกมื้อนี้ครับ ตลาดถูกมากเลยนะครับเท่าที่ผมไปเลาะไปสำรวจมานะครับแต่ละตลาดนะครับ ถูกมากเลยนะครับ พืชประเภทพืชผลทางการเกษตรนะครับปีนี้ถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มาขายประจำอยู่มั้งครับ
จ้า
ขายประจำบ้านที่ไหน
มันอยู่หัวขวา
อยู่หัวโอ้หัวขวางไล่ผลไปทั้งที่คนไปผิดแล้วเนาะ อ๋อครับมาคนย่าเราอยู่บ้านหัวขัวพี่น้องนะครับมาขายอยู่ตลาดกุดจับในประจำเลยนะครับท่านผู้ชมครับสดพี่น้องปลานะครับ ตลาดกุดจับนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับนี่ ขายโลจะไหนครับนี่ โลละร้อยพี่น้องนะครับปลานี่ตัวใหญ่นะครับสดๆเลยนะครับปลานะครับ สดๆเลยนะครับ ตลาดกุดจับนะท่านผู้ชมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับสดๆเลยนะครับ ปลาดุกพี่น้อง โอ้บอกง่ายๆเรื่องอยู่คุยเลยพี่น้องนะครับปลา นะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใหญ่ๆเลยพี่น้องตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ สดๆเลยครับ เต้นลงเด้งลงเด้งนะครับ สดๆเลยพี่น้องนะครับสดๆเลยนะครับรสอร่อยคนไทย นะครับตลาดกุดจับนะครับวันนี้ผมชแนลครับแต่ถ้าคีพี่น้องนะครับมาลอตลาดกุดจับนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดใหญ่พี่น้องนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดเพื่อกุดจับนะครับ ม้วนซ่อนปลาดุก ปลาดุก เนี่ยตัวใหญ่แล้วเดี๋ยว ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับปลาดุกนะครับ คุณย่าเรามาจากบ้านหัวครัวพี่น้องเก็บของมาขายนะครับ ของหลังบ้านเรานะครับ ของหลังบ้านเอามาขายเองพี่น้องนะครับ บ้านหัวครัวนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุเจ็ดเจ็ดโต
เจ็ดสิบเก้าปีโอ้โทษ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 พี่น้องนะครับอย่าเสื่อมคนเฒ่าวัฒนธรรมท้องถิ่นและท่านผู้ชมได้ครับ มีของอยู่ของกินอย่างไรเล็กน้อยมาขายให้แบ่งปันพี่น้องในตลาดกุดจับนะครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับที่หมูพี่น้อง
มีเนื้อมีหมูมีไส้กรอก
มาใส่กรอก
ยอหวานเชียงหมูยอลาบหมู
ครับ ขายไม้เท่าไหร่ละครับ
ยี่สิบมียี่สิบ
ไม้ละยี่สิบบาทไม้ละเก้าบาทพี่น้องนะครับ
มีตามราคาอยู่อันนี้ต้มเครื่องใน
ครับ ครับอันนี้
นั้นลาบหมู
ลาบหมูเราพี่น้องนะครับถุงละสามสิบบาท
ลาบหมูสามสิบบาทอันนั้นหม่ำสามสิบ
ครับ อืมมองว่าสามสิบบาทพี่น้องนะครับตลาดกุดจับก็ถัดผู้ชมนะครับก็ไม่ได้ซอยเดินเข้ามาจะน้อยนะครับพี่น้อง นะครับตลาดกุดจับนะครับ
ปลาที่หมูย่างครับ
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
ตัวนี้สี่สิบ นี่ปลาหมึกแห้ง
ครับ
ปลาหมึกแห้งปลาหวาน
ปิ้งใหม่ๆพี่น้องปิ้งใหม่ๆไปกินกับข้าว
อืมนี่ใหม่ๆค่ะ
ครับกินกับข้าว
กับข้าว
เอาในเครื่องบริหารแขวนะครับพี่น้องนะครับ
หมากสดมีผักแห้ง
บริหารแขวบริหารแขว
มีใบพลู
บริหารแขวพวกเรานะครับ นี่บอกหมากพี่น้องนะครับบอกหมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ บอกหมากผู้ ผู้บุรีมีนะครับอืมตลาด เข้ามาทางในนิดนึงนะครับเข้ามาด้านในเด้อพี่น้องนะครับ เจ้านี้เราจะขายอยู่นะครับ เข้ามาด้านในนิดนึงนะครับ พืชผลทางการเกษตรท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าอยู่ตลาดไหนถูกนะครับเสมอนะครับโอ้เพียบเลยครับ เพียบเลยเพียบเลยนะครับ กล้วยหวีละเศร้าบาทมีสามหวีพี่น้อง
สี่หวีจ้าห้าหวี
นี่สี่หวีห้าหวีอันนี้มันยังไง
อันนี้มันแจ่ว
อ๋อมัน
แจ่วขาว
มันเกี่ยวขาวพี่น้องเขาเกินเล่ากับถุงเท่าไหร่นี่
ยี่สิบบาทค่ะ
ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องนะครับ นะครับบรรยากาศดีก็ได้นะครับ ริมหนองเลยครับ บรรยากาศดีๆนะครับที่กุดจับนะครับตลาดกุดจับนะครับ แม่ค้าเรานั่งขายอยู่นี่ ขายประจำอยู่ป่ะ
จ้า
บ้านอยู่ไสครับ
อยู่หัวปัวจ้า
บ้านหัวขัวเนาะ
จ้า
เพราะตะกี้ผมจะเห็นตลาดไหลนี่เนาะเขาเจ้าเลิกหมดป่ะ
เดี๋ยวเขาได้มา
อืมครับ
ทุกอย่างยี่สิบบาทค่ะ
ยกกลางยี่สิบบาทพี่น้องให้แม่ค้ารับมานั่งขายอยู่ริมทางเด้อพี่น้องนะครับนี่ วันนี้ของตลาดกุดจับนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มีแป้ง
เบิ้งของใหญ่พี่น้องของใหญ่ ก็เห็นของใหญ่วะ สิไปใส่ยังมาตัวใหญ่ครับแต่ของเนี่ยใส่ปลาโดป่ะ กระติบเขาเจ้าขายยังไงครับเนี่ย
กระติบข้าวอันนี้กระติบข้าวฟักทองตัวนี้ใส่หกนิ้วสองร้อย
หกนิ้วสองร้อยเห็นป่ะเอ็ดอปอเอ็ดแปรอยู่งามได้หละครับที่เขาเล่านะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องจักสานนะพี่น้องนะครับที่กุดจับแล้วท่านผู้ชมนะครับ เครื่องจักสานนะครับ ที่กุดจับนะครับ เอาเข่งนะครับเข่ง เข่งน้อยเข่งใหญ่พี่น้อง โอ้เพิ่นอยู่ใกล้หนองพี่น้องเพิ่นมีหอดของใหญ่มาขาย ว่าเพิ่นอยู่ของเออเพิ่นอยู่ใกล้หนองใกล้หนองปลา ครับ แต่ยังปลาของปลาของใหญ่พี่น้อง ครับของน้อยก็มีนะครับ ของน้อยวิ่งนะครับ ที่กุดจับนะพี่น้องนะครับ อ่าเราขายอยู่ซ้ายมือนะครับขนมกุดจับนี่แหละครับ กระโดดไส้เขานะครับนี่นะครับ รอบไส้ปลาพี่น้อง ลูกไก่น้องน้ำรอบไส้ปลารอบไส้ปลาท่านผู้ชมนะครับ กับ กระเช่ากระต้านะครับกระต้านะครับสำหรับไปวัดพี่น้องนะครับไปจังหัน จังหันจังเพี้ยนนะครับนี่นะครับอยู่นี่นะครับ ที่กุดจับพี่น้องนะครับ โอ้งามพี่น้องมันจักสาร นี่พอดีแล้วครับเนี่ย หยอดมือละเศร้าบาทเศร้าบาทเศร้าบาท มันเต็มแล้วค่อยเปิดออกมานับเพิ่งมันจะได้หลายปานใดครับเนี่ยกระปุกออมสินพี่น้อง เขาให้มวยพี่น้อง มีขาย มีหอดไส้ ไส้น้อยไส้ใหญ่ขึ้นบ้านไม่ นะครับยกบ้านเสาเอกเสาทั่วมาเสือได้ครับอยู่นี่นะครับเอารุ่นใหญ่ๆนี่ก็ได้นี่นะครับนี่ บักใหญ่ครับพี่ ครับขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ท่านรับชมช่องรับรอง Channel เก้าแปดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องจะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านที่ท่านรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ปลาเขื่อนพี่น้องปลาเขื่อนนะครับมาจากเขื่อนสดๆเลยนะครับ มาจากเขื่อนทางไหนเนาะครับ
เขื่อนลำปาวก็มีเขื่อนห้วยหลวงบ้าน
เขื่อนห้วยหลวงบ้านเฮาก็มีเขื่อนน้ำเปล่าก็มีพี่น้องนะครับ ปลาปลานะครับ
ปลาไหลก็มีตัวบักใหญ่
โอ้ตัวบักใหญ่ก็มีพี่น้องให้ปลา
พอหน้า
อืมไอ้ซุ้มเจ้าเฮ็ดเป็นถุงเจ้าขายถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยพี่น้องปลาปลาเสี่ยม ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
ก็มีจ้า
โอ้ปลาเสี่ยมปลานางพี่น้อง ปลาเสี่ยมปลานางนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ในกระตาเราพี่ก็มีพี่น้องเลย